สวัสดีครับ นี่คือ Rhythmic Training แบบ Simple Time ข้อที่ แปดสิบเก้า ฝากสนับสนุน Channel ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ ข้อนี้มี Time Signature เป็น สามแปด เลข แปด ด้านล่าง หมายถึงโน้ตที่แยกจาก whole note ได้ แปด ตัว ซึ่งก็คือ eighth note ส่วนเลข สาม ด้านบน บอกเราได้ว่าในแต่ละห้องจะมีผลรวมของโน้ตและ rest ได้เท่ากับ eighth note สาม ตัว สามแปด จัดเป็น Time Signature แบบนับ สาม จังหวะ เพิ่มเติมนิดนึงครับ ถ้าโน้ตบางตากว่านี้อาจจะนับเป็นห้องละ หนึ่ง จังหวะก็ได้นะครับ ในแบบฝึก Simple Time ที่ผ่านมา ทุกคนจะเจอกับ Time Signature ที่มีอัตราจังหวะแบบปกติ เช่น สอง สี่ สาม สี่ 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 Common Time และ ห้า สี่ หรือ Time Signature ที่ต้องลดค่าโน้ตและ Rest ลงครึ่งหนึ่ง เช่น Cut Time และ สอง สอง แต่ สามแปด จะต่างจาก Time Signature ที่ทุกคนเคยฝึกมานะครับ เพราะการนับจังหวะใน สามแปด ต้องเพิ่มค่าโน้ตและ Rest ขึ้น หนึ่ง เท่า โจทย์ข้อนี้มีการใช้ thirty second note เขบ็ตสามชั้น และ thirty second rest ตัวหยุดเขบ็ตสามชั้นร่วมด้วย แต่ไม่ยากครับ ถ้าเราเข้าใจสัดส่วนของ note value ที่ผมเคยอธิบายไปแล้ว ทั้งนี้ sixteen note หนึ่ง ตัว สามารถแยกเป็น thirty second note ได้ สอง ตัวครับ ดังนั้นถ้าเพิ่มค่าโน้ตและ rest ขึ้น หนึ่ง เท่า ก็จะได้แบบนี้ quarter note และ quarter rest จาก หนึ่ง ก็จะกลายเป็น สอง จังหวะ eighth note และ eighth rest จากเศษหนึ่งส่วนสองก็จะกลายเป็น หนึ่ง จังหวะ sixteen note และ sixteen rest จากเศษหนึ่งส่วนสี่ก็กลายเป็นเศษหนึ่งส่วนสองจังหวะ เพราะฉะนั้น thirty second note และ thirty second rest ปกติคือเศษหนึ่งส่วนแปดจังหวะ แต่ใน สามแปด ก็ต้องเป็นเศษหนึ่งส่วนสี่จังหวะ ลองนึกภาพและนับจังหวะไปพร้อมกับผมนะครับ เตรียมตัวครับ รอบที่หนึ่ง หนึ่ง สามและหนึ่งและ และหนึ่งสามสี่หนึ่งและ สองสามสี่สองสี่หนึ่งสี่หนึ่งสองสามหนึ่งสี่และ และหนึ่งสองสามสี่สองสี่หนึ่งสองหนึ่งสามสี่สองสามหนึ่งสอง รอบที่สอง หนึ่ง สามและหนึ่งและ และหนึ่งสามสี่หนึ่งและ สองสามสี่สองสี่หนึ่งสี่หนึ่งสองสามหนึ่งสี่และ และหนึ่งสองสามสี่สองสี่หนึ่งสองหนึ่งสามสี่สองสามหนึ่งสอง รอบที่สาม หนึ่ง สามและหนึ่งและ และหนึ่งสามสี่หนึ่งและ สองสามสี่สองสี่หนึ่งสี่หนึ่งสองสามหนึ่งสี่และ และหนึ่งสองสามสี่สองสี่หนึ่งสองหนึ่งสามสี่สองสามหนึ่งสอง รอบที่สี่ รอบสุดท้าย ฝากสนับสนุน Channel ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ พบกันใหม่ในข้อที่ เก้าสิบ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ